ครับ ใครนอนดึกครับตอนนี้โอ้โห พี่เรมาซะดึกจริงๆครับเกือบเที่ยงคืนแล้วเนี่ยนะครับ น่าจะ5 ทุ่ม กว่าแล้วด้วยซ้ำนะครับ พอดีเพิ่งกลับมาถึงบ้านนะครับพอดีสิ้นเดือนนี่แหละอาชีพของพี่เรก็จะประมาณนี้สิ้นเดือนก็จะเหนื่อยเหนื่อยหน่อยนะครับ โอเค วันนี้เหลือบไปเห็น ท่อนฟิโลหูช้างที่ชำไว้ ขอบอกเลยครับ เกือบครึ่งปี หรือถึงแล้วด้วยซ้ำครับ ใครที่เคย ดูคลิป ยกยอดหรือตัดยอดฟิโลหูช้างเนี่ย น่าจะพอรู้จัก ไม้ประเภทนี้ แล้วก็เป็นคลิปแรกๆที่พี่เร ได้ทำไว้ในช่อง YouTube ด้วย ดังนั้นถ้า เพื่อนๆเห็นลักษณะการขยายพันธุ์แล้วเนี่ย ก็พอจะมองภาพออกว่า ภาพที่เห็นอยู่เนี่ยมันคือท่อนฟิโลหูช้าง ซึ่งโดยธรรมชาติ มันไม่ได้แทงตาแบบนี้หรอกครับ ธรรมชาติไม้มันมียอดเดียว นะครับแล้วอาหารที่ได้จากรากมันก็จะไปเลี้ยงยอด ดังนั้นตามันก็จะถูกข่มไว้นะครับ ตามันจะไม่แทง ดังนั้นไม้ตระกูลพวกฟิโลหรือไม้ยอดต่างๆเนี่ยมันถึงยาวครับมันถึงยาวยาวไปเรื่อยๆนะครับ วันดีคืนดีกิ่งหักยอดหักมันถึงจะแตกตา อ่ะ พอมนุษย์รู้หลักการตรงนี้ปั๊บนั่นแหละครับมันก็เลยเป็นที่มาของหลักการขยายพันธุ์ดังนั้นฟิโลหูช้างวิธีแรกที่เราเห็นบ่อยก็คือการตัดยอดไปชำอันนั้นเราเห็นละ อย่างที่สองก็คือตัดข้อในแต่ละข้อไปชำ เราก็เห็นแล้วเนาะ ไวดีเหมือนกันครับตัดชวบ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 ไปชำ แต่ปัญหาคือโอกาสเน่าสูง แต่วิธีที่พี่เลทำนี่คือชำทั้งท่อนเลย สมมุติมันมี10ตาเนี่ยก็ชำมันไปทั้งหมดเลยแล้วในระหว่างนั้นเนี่ยพี่เลก็จะตัดนี่ฮะ ตัดในแต่ละข้อล็อกไว้แบบนี้เพื่อที่จะให้ตามันแทงออกมาอ่ะทีนี้ตาแทงมาแล้วทำไงโอเค มันก็จะเป็น เรื่องราวของวันนี้แหละครับวันที่จะเอามาทำคลิป มาไลฟ์ให้ น้องๆพี่ๆดูนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มเลยดีกว่า ขออนุญาต ตั้งกล้องแป๊บหนึ่ง สวัสดีครับหนึ่งคนดูไม่หลับไม่นอนใช่ไหม <laughs> พิมพ์ชื่อมาทักทายพูดคุยกันได้นะครับ ใครเอ่ย ไม่แน่ใจว่าเป็นคุณน้องออยหรือเปล่านะครับใครดูพี่เรตอนนี้ ช่วยทัก หรือเม้นให้หน่อย นะครับกล้องเอียง โอเคพอได้ละ โอเค ก็นี่ฮะ พอ ยอดแทงออกมาแบบนี้แล้วเนี่ย ดูยังไงถึงจะแยกได้นี่เลยครับ พี่เลเอาแบบนี้เลยนี่ ต้องมีรากแบบนี้ครับ ถึงจะอุ่นใจ นะฮะแล้วก่อนที่จะแยกก็ต้องดูสภาพใบด้วยเห็นไหมใบใหม่ล่าสุดต้องตึงก่อนนะครับอันนี้คือใบใหม่ล่าสุด แล้วหลอดยังเป็นหลอดอยู่ จะยังไม่มีใบกลางนะครับยังเป็นหลอดแบบนี้อยู่โอเคตัดได้ถ้าเมื่อใดก็ตามหลอดมันปริหรือมันคลี่ใบออกมา ไม่แนะนำนะเพราะว่าโอกาสที่ใบนั้นเนี่ย จะเสียหายสูงมากเลย วิธีการตัด พี่เลพยายามกินเนื้อนี่ฮะ จะกินเนื้อของท่อนเข้าไปหน่อยหนึ่งด้วยเนาะไม่ได้ตัดจากลำต้นหรือตาแบบ ซะทีเดียวสังเกต ใบมีดมันจะกินลึกเข้าไปในเนื้อท่อนนี้ด้วยนะฮะหน่อยเดียวเดี๋ยวเรามาทำการรักษา นะครับรักษาวิธีการรักษาก็คือใช้ปูนนะครับปูนแดงปูนกินหมาก หรือ อะไรอ่ะเป็นพวก กาวญี่ปุ่น <laughs> กาวญี่ปุ่นที่เขาไว้สมาน แผลต้นไม้ใช้ได้นะครับใช้ได้ แต่ของพี่เลไม่มีดังนั้นพี่เลเอาแบบพื้นบ้านเลย ไปแย่งปูนกินหมากยายจวน <laughs> ล้อเล่นครับล้อเล่นนี่ซื้อหน้าปากซอยเนี่ย10 บาท นี่ ใครที่แพ้ง่ายก็ใส่ถุงมือนะครับ ใส่ถุงมือใครผิวบางเพราะว่า ปูนมันจะกัดนะครับกัด แต่พี่เลผิวหนา นะครับ เนี่ยก็ป้าย เดี๋ยวเราให้แห้งอีกสักหน่อยครับค่อยป้ายรอบสอง ป้ายที่ท่อนด้วยนะครับ ระหว่างนี้ก็งดรดน้ำสักวันหรือ2 วันก็ได้ครับ ให้แผลมันแห้งสนิทดี ก่อน อย่าเพิ่งให้โดนความชื้น โหเนี่ยทำกันให้เห็นเลยฮะสดๆเลย ทีนี้ก็ผึ่งลมไว้สักหน่อย 10-20 นาที แล้วเดี๋ยวเราเอามาลงเครื่องปลูกกัน โอ้สวัสดีครับ3คนดูนอนดึก <laughs> ใครที่นอนดึกช่วงนี้นะครับ พูดคุยทักทายกันได้นะครับ วันนี้พี่เลเอาวิธีการ ตัดไอ้นี่อะไร <laughs> ตัดไอ้นี่ ตัดยอดฟิโลหูช้างนะครับจากการที่เรา ตัดเตือนไว้จนยอดเขาไอ้นี่แล้วฮะยอดเขาแทงมาแล้ว ยอดเขาแทงออกมารากเขาเดินดีได้ระยะหนึ่งแล้วนะครับ เราถึงแยกออกมาจาก ลำต้น อู้สวัสดีครับ4คนดูนอนดึกกันจังเลย อันนี้เป็นหูช้างด่างขาวนะครับ เพียงแค่ว่า ยอดตอนเบบีเนี่ย เขาก็จะประมาณนี้ ก็ไม่เข้าใจ เนี่ยก็มีด่างบ้างนะฮะด่างบ้าง แต่แม่เขานี่คือด่างขาวนะครับด่างขาวแน่นๆเลย ใครที่หลงเข้ามาในช่องพี่เลคืนนี้นะครับสดๆนะฮะบรรยากาศสดๆเลย ช่วงนี้พี่เล stream สด เม้นคุยทักทายกันหน่อยแล้วโอ้ยังไม่มีใครพิมพ์ทักกันเลย ใครเอ่ย3คนดูขอบคุณมากๆเลย นะครับอันนี้เป็นวิธีการขยายพันธุ์ฟิโลเดนดรอนนะครับหรือฟิโลหูช้างนะฮะหูช้างด่างขาวฟิโลนะ ไม่ใช่เป็นพวกอะโลคาเซียไม่ใช่นะฮะ เดี๋ยวจะไปจำสับสนกับบอนหูช้างด่างขาว สวัสดีครับ2คนดู ก็ ถ้าจะให้รีรันหน่อยก็วันนี้เป็นการขยายพันธุ์แบบ ใช้ท่อนนะฮะนี่คือท่อนของท่อนแม่ของฟิโลหูช้างนะครับ ยอดตัดเอาไปชำนะฮะยอดยกยอดไปแล้วเนาะ ยกยอดไปแล้วอันนี้คือลำต้นที่เรา จะบังคับให้ตาเขาแทงออกมา สองตานี้ยังแยกไม่ได้ทั้งที่รากเดินดีมากๆเลยเหตุผลเพราะนี่ฮะ ยอดยังอ่อนอยู่ยังกลางไม่สุดเนี่ยฮะ โอ้เนี่ย คือ ใครที่ทำฟิโลหูช้างเนี่ย อารมณ์จะประมาณนี้ครับ คือตอนท่อนที่เขาแทงตามาเนี่ย โอ้โห มันก็ใจเสียเนาะ แทงมาแบบใบเขียวปีอย่างเงี้ย หรือด่างน้อยแบบนี้ครับ เนี่ย แต่พอเลี้ยง พอเหมือนกับว่า เขาเริ่มนิ่งอ่ะ เขาเริ่ม โตขึ้น ลายเริ่มมา ก็ เท่าที่สังเกตเห็นนะครับ แต่ก็ไม่การันตีทุกต้นหรอกครับ เพียงแต่ว่าต้นที่พี่เรเลี้ยงเนี่ยมันเป็นลักษณะแบบนี้ ตอนเบบีตอนเล็กๆเนี่ยดูแบบไม่ค่อยมีราคาค่างวดเท่าไหร่ แต่เดี๋ยวพอโตไปครับ ด่างเริ่มมาอย่างเงี้ย แต่ฟอร์มนี้เดี๋ยวนะ อย่างต้นเนี้ยครับ ยังไม่เห็นด่างเลย เนี่ย ถ้าอย่างเงี้ยก็อันตราย เหตุผลเพราะว่า มัน ถ้านับใบเนาะ มันก็เกือบ10ใบแล้วมั้งครับเนี่ย <laughs> จะ10ใบอยู่แล้วเนี่ย แต่ยังไม่เห็นร่องรอยเลย แต่ก็ลุ้นไปอีกเรื่อยๆครับ ลุ้นไปอีกเรื่อยๆ แต่2ต้นนี้โอเค นี่ฮะ จะสังเกตเลย ด่างเริ่มมา พอมาใบล่าสุดคือใบนี้เห็นไหมฮะ โอ้โห ระยับ <laughs> เนี่ย เริ่มมาแล้วนะครับ แต่ถ้าให้วัดกันนะฮะ ตานี้ด่าง สวยสุด คือตัวนี้ก็จะราคาแพงหน่อย ไซส์นี้ก็น่าจะประมาณ 1,500 2,000 นะฮะ ราคาณปัจจุบันนะ น่าจะไม่แรงเท่าช่วงกลางปีที่แล้ว กลางปีที่แล้ว โอ้โห ฟิโลหูช้าง หลักหมื่นนะครับ 20,000 30,000 พวกไซส์ใหญ่ ไซส์แม่อย่างเงี้ยฮะ ส่วนไซส์เล็กๆแบบนี้ก็ประมาณ 4,000 5,000 ฮะ ไซส์เล็กๆ แต่ก็ขึ้นอยู่ที่ความด่างด้วยครับ แล้วก็ขึ้นอยู่ที่ การตกลงของผู้ซื้อผู้ขายด้วย เดี๋ยวดูก่อน น่าจะใช้ได้แล้วมั้งครับ ทีนี้วิธีการชำ วันนี้วัสดุชำของพี่เรเป็นอะไรที่แบบ เรียบง่ายมาก ใช้หินครับ ใช้หินลาวาแดง เดี๋ยวจะให้ดูหน้าตา นี่ฮะ หินลาวาแดง 100% เลย เพราะว่าตอนนี้หลักๆคือต้องการแค่ ล่อรากให้ไม้ เขาแบบนิ่งก่อน แล้วเดี๋ยวรากเดินดี เราก็ย้ายไปสู่กระถางที่ใหญ่กว่า แล้วก็เครื่องปลูก ที่สมบูรณ์กว่า ฟิโลชอบ ชื้นนะฮะ ชื้นโปร่ง ก็ ส่วนผสมหลักก็ ที่พี่เรจะใช้ก็คือมีหินภูเขาไฟแหละนะฮะ เบอร์ 01 เบอร์เล็ก หินภูเขาไฟ แล้วก็เอาหินลาวาแดง แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะใช้เป็น ใบนะฮะ ใบก้ามปูหมัก ไม่มีดินนะ ต้องใบนะฮะ ใบก้ามปูหมัก 100% เลย สัดส่วนก็อย่างละเท่าๆกันเลยนะฮะ อย่างละ 33% นะฮะ อันนี้คือหมายถึงตอนโตแล้วนะ ตอนโตนะครับ แล้วก็อยากใส่ออสโมโคส อยากใส่มูลไส้เดือนก็ใส่ไปนะฮะ ไม่ผิดกติกาอะไร เดี๋ยวเราจะทำ เครื่องปลูกให้ชื้นนะครับ โดยการรดน้ำ วันนี้พี่เรจะทำแล้วเอาไปอบนะครับ อบควบแน่น น่าจะใช้ได้ละ ก็ จะวางในลักษณะ เอียงนะครับ จะให้แผลลอยไว้ แต่ว่า ราก จะใช้วัสดุปลูกคลุมนะครับ คือถ้ามีรากแบบนี้ก็อุ่นใจนะครับ แต่ถ้าชำแบบ โล้นๆเลยแบบนี้ฮะ ไม่มีรากเลยอย่างเงี้ย ก็วัดใจกันหน่อย ว่าจะเน่าหรือรอดนะฮะ แผลพี่เรจะไม่ให้วัสดุปลูกหรือความชื้นเขา มาสัมผัสนะฮะ กลบให้โดน เส้นรากนะครับ เพราะว่าไม้หากินที่ราก ใช้ดูด อาหารนะฮะ หาอะไรหนุนสักหน่อย กดเพื่อที่จะไม่ให้รากเขาลอยนะครับ โอเค น่าจะใช้ได้อยู่ ประมาณนี้ครับ แล้วก็รดน้ำอีกรอบหนึ่ง เอาให้หินหรือเครื่องปลูก ชื้นพอดีนะครับ แล้วเดี๋ยวตอนไปควบแน่นเนี่ย เวลาใส่ถุงเนี่ย เราสามารถ เทน้ำลงไปในถุงได้นะครับ เอาพื้นแฉะหน่อย โอเค อย่างบางที เพื่อลดการคายน้ำนะครับ เราอาจจะต้องเสียสละ ใบ ออกสักหน่อยนะครับ ก็ เลือกใบที่ไม่สมบูรณ์ก็ได้นะฮะ คลิปออกไป โอเค ต่อไปต้องหาตะกร้านะฮะ หาไซส์ที่มันพอเหมาะนะครับ เดี๋ยวลองดู ใช้ได้หรือเปล่าเอ่ย พอได้ครับพอได้อยู่ พอได้อยู่เก็บใบสักหน่อย หรือใครมีตะกร้าที่ใหญ่กว่านี้ก็ใช้ได้นะครับ ตะกร้าที่ใหญ่กว่านี้ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปสวมนะฮะ สวมที่ถุงเลย ถุงพลาสติก ถุงเล็กจังเลย เดี๋ยวนะครับ ต้องหาถุงใหม่แล้วแหละ แป๊บหนึ่ง โอ้ คาดว่าถุงไซส์ใหญ่น่าจะหมดครับ โอ้ เดี๋ยวลองดู ไม่น่าได้นะครับ เดี๋ยวต้องใช้อีกถุงหนึ่ง หรืองั้นอีกวิธีหนึ่งครับ ด้วยความที่ถุงมันเล็ก ไม่น่าจะได้ใช้ตะกร้า คงต้องใช้ถุง แล้วก็ ใส่ไปทั้งกระถางนี้เลย แต่ปัญหาคือใบเขานะฮะ ใบเขาก็จะสัมผัสกับถุงพลาสติก แต่ก็เอาจริงก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรครับ เพราะว่าหลักๆเลยเราก็ต้องการให้ ระบบรากเขา แข็งแรงมากกว่า ถุงเล็กไป นี่ฮะ ด้วยความที่ ไม้เราไม่แน่นด้วยฮะ หมายถึงว่า สภาพการปัก <laughs> ชำของไม้เนี่ยมันเอียง ดังนั้น ถุงเนี่ยก็จะต้องกว้างกว่าปกติ โอเค งั้นก็คงต้องประมาณนี้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวช่วงกลางวันเนี่ย พี่เรน่าจะต้องหาถุงที่มันไซส์ใหญ่กว่านี้ คืนนี้น้องก็ไม่น่าจะได้อบ <laughs> โอเคนะครับ วันนี้ก็เลยเอา วิธีการขยายพันธุ์ยอดฟิโลหูช้างนะครับ ไม้ตระกูลฟิโลเอามาฝากเพื่อนๆนะ โอเคครับ ขอบคุณ ทุกท่านเลยเนาะที่ รับชมรับฟัง ถ้า เห็นคลิปนี้แล้วก็ทักทายเม้นพูดคุยกันได้นะครับ วันนี้ Good night นะฮะ ดึกแล้วนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย